สี่แยกท่าเรือน้ำลึกค่ะ ตอนเย็นๆก็จะประมาณนี้แหละค่ะ สี่แยกท่าเรือน้ำลึก ตรงที่มีรถเครื่องจอดก็เป็นร้านขายของชำแล้วก็ร้านขายอาหารตามสั่งนะคะ อีกร้านหนึ่ง ร้านปิด2 ทุ่ม นี่คือสี่แยกท่าเรือน้ำลึก รถเยอะมากค่ะตอนเย็น นี่ออกไปเยอะแล้วนะคะ รถกำลังออกจากโรงงานจ้ะ ตรงโน้นก็รถเทรลเลอร์วิ่งไปนั่นก็คือว่าไปเอาคอย วิ่งไปท่าเรือ เอาลูกเหล็กขึ้นจากท่าเรือ วิ่งไปตรงที่โรงงาน ไปไปมามาจ้ะ วิ่งไปวิ่งมาอยู่จ้ะ ที่ดำๆนอนอยู่ตรงนี้ก็คือสาวลิลลี่เขา <laughs> สาวลิลลี่เขานอน สาวลิลลี่วันนี้ก็เบื่ออาหารแล้วก็เบื่อปลาทู <coughs> รถจะวิ่งประมาณนี้จากตอนค่ำๆจ้า เอามาให้ดูจ้าท่าเรือน้ำลึกบางสะพานนะจ้า คนเยอะเลยจ้าตอนเย็นๆ